อะเป็นตู้ล่าสุดเลย ที่มาก็คือช่วงประมาณเดือนกรกฎาเนาะ ประมาณต้นกรกฎาตู้ล่าสุดที่มานะคะพี่เป็นตู้นี้เลยแล้วก็เอามาจัดโปรโมชั่นร่วมให้ด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ใช่งานค้างปีนะแม่ไม่ใช่งานล็อตค้างปีไม่ใช่งานล็อตสต็อกแบบเก่าใหม่ๆมาเลยให้ราคาโปร 2,900 บาทลูกค้าใคร F ได้ F ใครเอาได้เอานะคะเน้นงานฝ้าย cotton แต่ถามว่ายังมีผ้าแบบอื่นๆปนไหมมีเน้นยาวค่ะเน้นยาวลูกค้าจ๋าสวยมันเป็นงานเกรด A ก็ว่าได้เพราะว่าราคาเต็มๆคือ2คือราคามันอยู่ประมาณ 4,900 ลูกค้าราคาเต็มๆนะอยู่ประมาณ 4,900 ใครชอบเดท ยาวใส่ทำงานใส่เที่ยวนะคะงานแฟชั่นต่างกับ 25 SL จริงๆมันเป็นเรื่องของเนื้อผ้ามากกว่าลูกค้าจ๋ามันเป็นเรื่องของเนื้อผ้าแค่นั้นเลยแบบทรงแฟชั่นนะความแบบคาเฟ่หรือว่าความแบบลำลองเที่ยวอะไรเงี้ยเหมือนกันอะเหมือนกันเลยไหมพรมบุขนยีนนะคะ ไหมพรมแจ็คเก็ตใช่ไหมพี่อาริยาที่ ดูเป็นตัวแจ็คเก็ตใช่ไหมคะ มันไหลเนาะผ้ามันลื่นลูกค้าตัวแจ็คเก็ตยีนบุขนยังมีอยู่นะคะ MLW 24 ของป้ายแพนด้านะตัวสวยตัวดีตัวเดิมรีบไปเอาเลยแม่รีบไปเอาเลย รีบไป CF ได้เลยยังมีของอยู่นี่เดทเป็นแบบผ้ายืดนะผ้ายืดแบบฝอๆให้ดูผ้าใกล้ๆ feel นี้ลูกค้าดูดิความ clean ขาวจั๊วเลยเนาะใหม่สะอาดเกรดสวยเหมือนเดิมค่ะนะคะเกรดสวยตามสไตล์เดทเกรด A ของแพนด้านะลูกค้ารหัส 2 รหัสคือ 25S กับ 25SL แค่นั้นเลยนะคะรหัส CF วันนี้ให้ลูกรีวิวส่งฟรีด้วยนะอุ้ยสวยเนี่ยเห็นป้าลูกค้าเดทแบบ cotton ไปคัดได้นะคะแนว cotton สีหวานๆน่ะลูกค้าคัดเป็นงานเดทแบบมินิมอลได้เลยนะคะเดทมินิมอล เปิดกระสอบญี่ปุ่นก็มี 15,000 นะแม่ 14,000 15,000 นะใช้ทุนเยอะขยับมาเอาตัวโปรก็พอตัวโปรแม่ไปคัดเอานะคะแม่จะได้กำไรเพิ่มอีกมหาศาล <laughs> แม่ได้กำไรเพิ่มอีกมหาศาลเห็นปะเนี่ยแนวเดท cotton ลูกค้าโบฮีเมียน Y2K มาหาแนวนี้กันเยอะแต่คัดเฉพาะแนวนี้ล้วนไม่มีนะลูกค้าเนี่ย cotton อีกแล้วค่ะพี่เนี่ยเดท cotton เน้นยาวสวย 2,900 ลูกค้า 2,900 รีวิวส่งให้ฟรี เนาะรีวิวส่งฟรีค่าส่งให้คลาทรงนะลูกค้าจ๋าคลาทรงนะนี่อย่างนี้สวยจ้ะรีวิวดอเด็ก25ลูกใหม่ดอเด็ก26อันนี้รหัส 25S นะคะแขวนเลยแขวนเลยแขวนได้เลยเนี่ยมีติดลูกไม้ด้วยลูกค้ามันแฟชั่น คัดสวยๆได้เยอะมากเกรดมันเกรด A แล้วเอามาทำโปรให้ล็อตใหม่ด้วยนะคะทำโปรให้ชนกับงานโปรตัวเก่าเลยคือแบบไม่อยากให้ลูกค้าเลือกแบบยากว่าจะเอาตัวไหนดีราคาเท่ากันใครสับสน25 SL เปิดทั้งคู่เลยแม่เปิด2เบอร์เลย25 SL 25S เปิดไปเลยทั้งคู่เอาไปรวมเอาไปถัวกันได้เลยเพราะว่าราคาเท่ากันโปร 2,900 เท่ากันลูกค้าจะได้ไม่ต้องลำบากใจเนาะตัวถูกเอาตัวสวยมันต่างกันยังไงแม่งานต่างกันแค่เนื้อผ้าแต่ในเรื่องของทรงหรือความแฟชั่นคือเหมือนกันเลยนะคะรุ่นนี้แค่ติดงาน cotton เยอะขึ้นแค่นั้นเองน้องมอสน้องป๊อตฝากนะคะ นี่ดูตัวเยตัวนี้นะ อุ๊ย เซน เหมือนชุดที่ไปทะเลเลยเนาะวิมี feel นี้ด้วยดอกๆลูกค้าตัววินเทจก็ยังมีนะคะตองหนึ่งวินเทจยังมีเนี่ยอันนี้สวยมากเลยนี่แบบ feel สายฝอ pre-order ลูกค้าใครเจ็บก้อนรีวิวดอเด็ก25นะเอาก้อนใหม่ดอเด็ก26นะคะลูกค้า45กิโลแม่45กิโล ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มาหมดนะคะตัวนี้ก็คือรวมสีพื้นสีลายดอกทุกอย่างเนาะอุ้ยปึกนี้จะเป็นแบบ feel ลายดอกเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดู นี่ปึกนี้ลายดอกลูกค้าหยุ่มนี้ลายดอกทั้งนั้นเลย แม่ ลายดอกก็มีไม่ได้มาแต่สีพื้น นะคะ เดี๋ยวกลับตะเข็บให้ดูประมาณกี่ตัว45โล100อุ้ยสวย170 150 170แม่ประมาณนี้เด็ดยาวนะคะนี่สวยเกรด A พรีเมียมอ่ะแม่เอามาทำโปรให้รีบเลยนะ ลูกค้ารีบเลยก่อนของหมดไม่พอก่อนหมดเขตโปรโมชั่นด้วยนะคะวันนี้วันสุดท้าย deadline แล้วนะลูกค้าหนูให้ดูเนื้อผ้ามันจะเป็น cotton ประมาณนี้เยอะนะคะ วันสุดท้ายของรายการโปรโมชั่นแล้วนะคะพี่จ๋าหมดวันนี้คือต้องไปลุ้นโปรกันอีกทีนึงนะแม่ว่าตัวไหนจะได้ไปต่อตัวไหนจะไม่ได้ต่อโปรแล้วนะลูกค้าจ๋ารีบเลยรีบเลยนะคะส่วนใครรอล็อตใหม่ล็อตใหม่ก็นะคะกลางเดือนหน้ากลางเดือนหน้า มันจะมีทรงเชิ้ตเดทด้วยนะ แบบนี้ แบบกระดุมหน้าเชิ้ตเดทอุ้ยพี่สาวสวยนะตัวเนี้ย เกรดแบบเหมือนงานหลักลูกหมื่นอันนี้แขวนอุ้ยไม่เอาอุ้ยมินิมอลมาเลยมินิมอลเต็มเลยในราวสวยมาก อีกสักนิดนึงนะลูกค้าก่อนจะไปตัวอื่นนะ รับรีวิวพี่นานาพิมพ์ดอเด็ก25ให้พลอยเลยจ้ะ 2,900 ไม่มีค่าจัดส่งนะพี่นานาลูกรีวิวนะคะใครเอาลูกรีวิวพิมพ์ดอเด็ก25น้องพลอยเลยสวยพี่เกรดจริงๆค่ะเบอร์เนี้ย 25S หรือ 25SL อ่ะเป็นเกรด A ของทางร้านเลยแม่แต่ว่าหนูจัดโปรโมชั่นนะคะอยากหาตัวมาเซลแบบเป็นโปรกลางปีให้ มาเป็นช่วงโปรกลางปีด้วยแหละแม่หนูเลยยิ่งแบบ งัดตัวไหนมาทำโปรให้ได้คือเอาเลยนะคะ เดี๋ยวกลับตะเข็บให้อีกนิดนึงลูกค้า รีบนะคะ 25S เรามีสต็อกเท่าไหร่เซนเซเยอะปะ
25S มีอยู่25กระสอบ
ลูกค้าใครขายส่งเดทใครขายส่งเดทนะหรือไลฟ์สดขายเดทนะพี่วันนี้เกรดอย่างกับงานเดทสั้นเลยอะราคาเอ้ยไม่ใช่เกรดสิเขาเรียกว่าราคาเดทยาววันนี้จัดโปรให้เท่ากับเดทสั้นเลยเพราะฉะนั้นพี่ๆรีบมาซื้อมาตุนราคานี้นะคะ ใช้เยอะมาได้เลยหนูมีอยู่เท่าไหร่20-30ประมาณนี้นะคะใช้เยอะ คัดขายเยอะเพราะลูกหนึ่งประมาณ150ตัวค่ะพี่ลูกหนึ่งประมาณ150 170ตัวนะคะต้องใช้เยอะพี่ไลฟ์สดขายทีเป็นพันตัวแม่ มาเลยตุนไปเลยตุนไปเลย10ลูก20ลูกใครลูกเดียวไม่พอเบิ้ลไป2เลยค่ะนะคะใครลูกเดียวไม่พอก้อนเดียวไม่พอนะเบิ้ลไป2ก้อนเลยลูกค้าจะได้แบบเต็มร้านเต็มราว นะแม่นะใครตัดสินใจไม่ถูก 25S หรือ 25SLD เบิ้ลไปอย่างละลูกเลยจ้ะเพราะว่าราคาโปรเท่ากันงานไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แม่ต่างกันแค่ในเรื่องของเนื้อผ้าที่ 25S อ่ะมันจะ cotton เยอะขึ้นนะคะเนื้อ cotton เยอะขึ้นแม่ 25SL มันเป็นงานรวมผ้าอาจจะมีชีฟองอาจจะมีโพลีพิมพ์ลายนะอุ้ยแขวนตัวนี้พี่หน่อยมีความมินิมอลมากอุ้ย Uniqlo อุ้ยแมรี่โมโก เมโกโมโกอะไรล่ะ แมรี่เมโกแม่ของ Uniqlo เห็นปะเนี่ยผ้าแบบ อะไรนะลินิน cotton ลินินนะคะ 25S จะเยอะอุ้ยแขวนเลยลูกหัวแตกหัวแตนลูกค้า 2,900 อ่ะแม่ปกติต้องไปเปิดลูก 14,500 13,500 นะเดท cotton ญี่ปุ่นน่ะถึงจะเจออะไรแบบนี้ ถึงจะได้เจอแบรนด์เจออะไรให้ลุ้นนะคะเบอร์นี้ก็มีเหมือนกันเพราะเกรด A นะเกรด A ด้วยนะคะลูกค้าจ๋ารีบมาเลยนะรีบมาเลยอันนี้จะทรงอะไร เชิ้ตเดทเนี่ยแบบนี้ลูกค้าเกาหลีเกาหลีนิดนึงสองชั้น แม่อีกสักนิดนึงนะอีกสักนิดนึงเดี๋ยวน้องพลอยไปไวให้นะคะเดี๋ยวไปไวๆให้นะลูกค้าจะได้เห็นทรงเนี่ยผ้า cotton อีกแล้วผ้า cotton แม่ cotton จะเยอะขึ้นค่ะสำหรับตัวนี้นะ 25S ย้ำอีกรอบใครชอบแนว cotton ฝ้ายอยู่แล้วแต่ว่ายังไปทุนไม่ถึงงานญี่ปุ่นจริงๆเพราะมันแพงจริงนะแม่100 กิโลนะ 14,500 นะคะก็ขยับลองเล่นดูก่อนจากงานตัวนี้ก็ได้นะคะได้งานแฟชั่นด้วยได้งานลำลองด้วยเผื่อไปขายแบบราคาไม่แรงไลฟ์สดได้อะไรได้ขึ้นห้างยังได้เลยนะลูกค้าเพราะว่านี่เดี๋ยวเอาด้านหลังให้ดูนะคะน้องชายให้ดูด้านหลังทีแม่ขึ้นราวแล้วสวยมาก 150ทั้งร้านเนาะ159ทั้งร้าน พี่สาวติดป้าย งานมือสองมือสองคัดเกรด รีดสักนิดนึงนะ รีดแล้วยิงป้ายนะพี่นะ เกรดขึ้นห้างได้เลย 2,900 ค่ะ 2,900 เดทยาวจาก 4,900 นะแม่ จาก 4,900 4,500 ประมาณนี้ราคาวันนี้เอาแค่ 2,900 ราคาเท่ากับพวกคาเฟ่สั้น เดทสั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้นทุนมานี่คือแบบเดทยาวแม่ขายได้ราคากว่าอยู่แล้วกำไรเน้นๆจ้ะพี่ แนะนำตลอดเลยว่าแม่เอาเดทยาวไปเลย ถ้าแม่เล่นเดทแม่เล่นเดทยาวไปเลย เพราะว่าเดทยาวลูกค้าจะรู้กันว่าหูขายได้แพงนะ ขายได้ราคากว่าเนาะแม่เนาะโอเค เดี๋ยวมีต่องานอะไรอีกนะคะ กางเกงขาสั้นสักนิดหนึ่งแล้วกัน LL 27นะ เดี๋ยวไปต่องานกางเกงขาสั้นตัวโปร ตัวราคาถูกและดีนะคะ เดี๋ยวเราแวะดูตัวนั้นกันลูกค้ารองเท้าวันนี้หมดสต็อกเลยไหมเพราะว่าวันนี้มีลูกค้ามาเหมารองเท้าค่ะนะคะ อยากขอบคุณลูกค้ามากเลยนะคะรองเท้าบูทนะบูทสั้นบูทยาวคือโลลิต้าแม่เหมาหมดเกลี้ยงเลย น้องพลอยบอกแล้วว่า อย่าปล่อยนะ ให้ เธอลอยนวล <laughs> คือแบบว่าอุ้ยแต่บูทยาวยังได้อยู่นะ บูทยาวได้อยู่ลูกค้า 999 บาทนะคะ แล้วก็ตัวไหนนะไอรองเท้า SWB ปะ รองเท้าบูทสั้นอะ